แถวๆนั้นหรือแถวๆนี้มันค่อนข้างถูกแล้วกับ growth ที่เขาจะมีในอนาคตแต่โอเคแหละถ้าคุณมาดู
แอบส่องดูเศรษฐีนอน ดู
ratio อื่นๆอย่างเช่น return on capital employed ratio ที่ปกติผมจะดูว่าบริษัทหนึ่งใช้เงินของเขาในการมีบริษัทดีแค่ไหนตั้งแต่
ดูเศรษฐี นอนสินะ อาจีเอ้ยทำไมนอนคักนอนแสบจังเลยลูก
acquire มา
เศรษฐีครับ
มันราคาไปเยอะเลยซึ่งถ้าตัวเลขนี้มันขึ้นมากลับมาได้ที่เลเวลเดิมผมจะยิ่งชอบบริษัทนี้มากๆรวมถึงกับตัวแปรนี้ด้วยหนี้ถ้าหนี้นี้ค่อยๆลดลงหรือว่า
อันนี้รวยทอง ดูน้องน้องรวยทองนอนพื้น
stable มากกว่านี้ได้
ทองครับ จื่นยังเนี่
ผมก็จะยิ่งชอบบริษัทนี้มากขึ้นกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นข้อเสียที่คุณ
ย อืม
business curve คว่ำมัน
จื่นยังเนี่ย
make sense มันฟังเข้าใจได้ แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูดครับแต่ว่าด้วยสิ่งที่ผมไปหามาทั้งหมดผมรู้สึกว่าไอ้ข้อเสียผมรับได้
ไหนดูหน้าสิ มันเขี้ยวจริงเลย
แล้วผมชอบซะอีกที่เขาอะพยายามพัฒนาตัวเอง
รวยทองชุดรอนี่ไม่มีใครขึ้นนอนข้างบนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่หุ้นที่ไม่หยุดพัฒนาก็ค่อยๆกินนิ่งๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มเงินไปแค่ให้ชนะเงินเฟ้อไปเรื่อยๆผมไม่อยากได้บริษัทอย่างนั้นผมรู้สึกว่าบริษัทอย่างนั้นผมจะไม่กล้าถืออีกสิบยี่สิบปีผมอยากได้บริษัทที่เขาไม่หยุดพัฒนาเหมือน
อืม ทอง ทองหันหน้ามา
ที่เขา Amazon อย่างเงี้ยเพราะถึงแม้ว่าเอส
หันหน้ามา
เค พี ไอ ในส่วนตัวผมนะพอร์ตของผมอะผมมองมันเป็นกองหลังด้วยซ้ำคือ
ทองครับ
mindset พอร์ตของผมมันค่อนข้างที่จะอาจจะเสี่ยงกว่าหลายๆช่องนะครับก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ไว้ครับแต่ก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียที่ผมรับได้และถ้าคุณรับได้ผมคิดว่าราคาตรงนี้
เออ เออ หันมาดีๆหน่อย ให้มันสว่างสว่างหน่อย ไหนไหน ไหนไหน
ยิ่งลงมาอีกนิดนึงนะมันเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยครับแต่ว่าถ้าจะเอา safe ก็รอดูหนี้ของเขาที่จะลดลงไหมแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายต่างๆเขาจะคุมได้ดีแบบที่เขาพูดหรือเปล่าก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยพิจารณาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออีกทีหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับคลิปนี้จริงๆจะเป็น
ไหน ดูเศรษฐีดิ เศรษฐี ฉี ดูดิ ดูดิ นอนลืมตาอยู่นะ นอนลืมตาบงก้ง
member only video แต่ว่าผมอยากจะมา discuss กับทุกคนเพราะว่าคนไทยพูดถึง
ลืมนอนลืมตาบงก้งอยู่นะ นี่ไหนไหนอ้าปากด้วยป่ะน่ะอ้าปากจริงด้วย
หุ้นตัวนี้ค่อนข้างน้อยครับก็เลยอยากจะรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับหุ้นตัวนี้ลองคอมเมนต์บอกผมทีแล้วก็ใครสนใจก็ลองกดปุ่มจอยดูนะครับจะมีอย่างเงี้ยข้อเสียคราวหรือจะมีเจาะลึกหุ้นจีนที่พี่สาวผมเป็นคนเจาะนะไม่ใช่ผมใครสนใจก็ลองกดปุ่มจอยดูได้ครับว่าได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง
ไหนเอาขี้มูกออกนี่ จุดหล่อของแม่ ไต้น้องมันนี่หนูเป็นไรคะ หืม มันนี่จ๋า
เปรียบเทียบจุดต่อจุดระหว่างเอาผาดและ
โมนี
ต่างกันอ่ย่างไร วันนี้เรามีคำตอบ
น่ะ น่ะน่ะ เดี๋ยวมาดูมันนี่ดื้อแม่ลองเปิดตู้
อย่า
<laughs> มันนี่ก็จะเอามือมาแย่ อันนี้มันนี่นี่ไม่อะไรไปอยู่ในนี้นี่น่ะเห็นไหมเห็นไหมเปิดไม่ได้เลยนะ มันนี่อันนี้ก็มีนะมันนี่หนัดหนัดเข้าไปแล้วนะความดื้อ เอาเอาปีนเข้าไปปีนเข้าไป ฮึ นี่แหละมันนี่ หนูเข้าไปทำอะไร ดูดูแมวดื้อ
ทีเห็นแล้วนะ
เอาเศรษฐีเห็นแล้วเห็นแล้ว น้องกลัวแล้วเอายอมให้พี่เข้าไปโอ้โหอันนี้ก็อยากเข้า <laughs> ตัวเบลเลอร์เธอดูดินะตัวเบลเลอร์ก็จะเข้า ถีเข้าไปได้ไหมน่ะ เข้าไปนั่งนี้นั่งได้ไหมน่ะไม่ได้แล้วไปกวนให้น้องออกมา เฮ้ยไม่ยอมกันจริงๆเลยสองพี่น้องนี่ จ้าลูกอืม อยู่ๆก็มาอ้อนแม่ทำไมเนี่ย ดูพี่ดีนอนชักกระตุกปุกปุก <laughs> ดูดิพี่ดีแต่จุ๊บปากพี่ดีเร็ว น้องมานี่จุ๊บพี่ดีสิลูก มันนี่จุ๊บพี่ดีเร็ว ดูพี่ดีนอนน่ะพี่ดีนอนอยู่นี่ มันนี่รักพี่ดีไหมคะ จะไปไหนอย่าเหยียบพี่ดีนะ ไปละ ไปนั่งส่องนกแล้ว ดูพี่ดีนอนน่ะอุ้ยเป็ดขี้เกะอะบิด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  ชุดหล่อนี่ ดูดูดู ดูชุดหล่อนอน นอนยิ้มอยู่นะ ยิ้มปังชางไงนะ ชุดหล่อนอนยิ้ม นอนลิ้นห้อย อ่ะน้องมันนี่มาแล้วน้องมันนี่มาแล้ว มันนี่มันนี่มามาหาแม่มาลูก นี่จ๋า นี่จ๋ามาหาแม่มาลูกมา อันนี้มา นี่มา อืม น้องมันนี่คนงาม น้องมันนี่น่ารัก อย่าขึ้นไปข้างบนนะลูกเดี๋ยวพี่รวยเงินตีนะ ขึ้นไปกินข้าวเหรอลูกไปกินไปงั้นน่ะ น้องมันนี่กินข้าว ส่วนพี่ๆหลับกันหมด